อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอนิเมะประจำซีซั่นสิ้นปีที่แล้ว fall สองพันยี่สิบสาม ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลาย ๆ เรื่องจบลงไปแล้วหลาย ๆ เรื่องก็ยังมีต่อ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าอนิเมะที่จบลงไปแล้วเนี่ยมีประกาศ figure อะไรออกมากันบ้างนะครับ เริ่มด้วยตัวแรกก่อนเลยนะครับ จะเป็นน้องเบต้านะครับจากเรื่องเทพในเงา งานของค่ายคาโดคาวะนะครับเป็นเวอร์ชัน light novel ที่มาในชุดปกตินะครับราคา pre เนี่ยราวๆสองหมื่นหนึ่งพัน เยนหรือประมาณ เจ็ดพัน บาทไทยนะครับก็ถ้าใครสายเรื่องนี้ก็จัดนางได้นะครับน้องมีอานะครับสาวโลลิกับชาติมาเกิดนะจากเรื่องอาณาจักรเทียมมูลเป็นงานของค่ายฟูริวในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดนะครับราคา pre เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น เยนหรือ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทในไทยนะครับถัดมาก็จะเป็นสาวสวยผมเงินนะครับใช้ดาบยืนอยู่วงเวทสีแดงนะครับเป็นแวมไพร์ชอบดูดนะครับดูดอะไรไม่รู้เหมือนกันคือน้องลิเซเลียนะครับจากเรื่องเซเคนกับกุอินโนมาเคนสไกเป็นสเกลหนึ่งต่อเจ็ดงานของค่ายคาโดคาวะราคา pre เนี่ยสูงถึงประมาณ สองหมื่นหกพัน เยนเลยหรือในไทยเนี่ยสูงถึงราวๆ แปดพันห้าร้อย บาทเลยนะครับเรียกว่าสูงมากงานจะคุ้มราคาไหมไม่รู้ต้องรอมาลุ้นกันเอาเองนะครับมาดูความน่ารักของน้องรับทะเลียกันบ้างในร่างจีบินะครับงานของค่ายเมกาเฮาส์เป็นน้องรับทะเลียไซส์มินินะครับราคาแค่ประมาณ แปดพัน เยนหรือประมาณ สองพัน บาทในไทยแค่นั้นเองนะครับคือตอนผมเช็คราคาในไทยในพวก Facebook เนี่ยผมเจอคำนี้ขึ้นมา เฮีย ก็พอเข้าใจได้เป็นเด็กเปิดโชว์อกเนี้ย มันก็น่าจะมีโดนบ้างแหละนะ มาดูน้องรับทะเลียในเวอร์ชันโตกันดีกว่านะครับ นางมาในชุดบิกินี่ armor นะครับ งานของค่ายโซอินเตอร์เนชั่นแนลในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดนะครับ ราคา pre เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน เยน หรือประมาณ ห้าพันห้าร้อย ในไทยนะครับ ก็เรียกว่าเซ็กซี่ใช้ได้อยู่นะ สองสาวจากเรื่องแฟนสาวร้อยคนนะครับ แค่ภาคแรกยังมีแค่ห้าคนเหลือตั้งเก้าสิบห้าคนนะก็คือจะเป็นน้องฮาคาริกับน้องคาราเน่นะครับ เป็นสเกลหนึ่งต่อเจ็ดทั้งคู่นะครับ งานของค่ายบันไดนัมโค ราคาต่อตัวเนี่ยประมาณ สองหมื่น เยนหรือราวๆ หกพัน บาทในไทยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าถ้าออก fig มาครบแฟนสาวร้อยคนเนี่ยจะมีใครกล้าซื้อถึงร้อยคนเลยไหม ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับสองสาวนักบวชกับนักดาบนะครับจากเรื่อง Goblin Slayer ภาคสอง สองนางเป็นงานของค่ายฮาโกอิริมูสเมทั้งคู่นะครับมาในสเกลหนึ่งต่อหกนะครับราคา pre ต่อตัวเนี่ยประมาณ สองหมื่นสามพัน เยนหรือราวๆ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัวนะครับก็เรียกว่าสองนางนี้ก็ราคาสูงใช้ได้นิดนึงนะครับเรื่องนี้ไม่เคยรู้ชื่อจริงของตัวละครไหนเลยอ่ะเป็นเนื้อเรื่องที่แปลกใช้ได้เหมือนกันนะสำหรับผมอ่ะมาฝั่งอนิเมะที่มาจากเกมที่เนื้อเรื่องตึงๆกันบ้างนะครับในเมะตึงไหมไม่รู้แต่ในเกมก็ตึงอะครับเริ่มด้วยลุงเฮลก่อนเลยนะครับมาในชุดสูททักซิโดสุดเท่นะครับนั่งอยู่บนเก้าอี้ชิลๆงานของค่ายเมทอสนะครับในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดราคาเปิด pre เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนหรือในไทยเนี่ยประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทโดยประมาณนะครับเป็นคุณลุงเท่ๆนะครับต่อมาเป็นน้องงูนะครับงูสาวของเราน้องยูเนเตสมาในชุดเดรสสีดำสุดสวยนะครับยืนค่อมเก้าอี้โชว์ต้นขาอ่อยแบบเบิ่มๆเลยนะครับเป็นงานของค่ายเมทอสเหมือนกันในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดราคา pre นี่ก็ราวๆเดียวกันนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนหรือประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทในไทยและก็มีน้องอีเนสนะครับมาในชุดเดรสเช่นเดียวกันเป็นสเกลหนึ่งต่อเจ็ดเหมือนกันนะครับค่ายเมทอสเหมือนกันราคาก็พอๆกันนะครับ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท คือ สาม ตัวนี้มันมาเป็นเซ็ตคอลเลกชันเดียวกันนะครับ ถ้าใครสะสมสักนางนึงก็ต้อง pre อีก สอง นางที่เหลือด้วยนะ มันถึงจะครบคอลเลกชันนะครับ มาดูน้องหมาน่ารักของเรานะครับ น้องหมาซื่อๆนะครับ น้องเคียวเบะสวมชุดนอนสุดน่ารักนะครับ ถือหมอนข้างด็อกต้าอยู่นะ เป็นงานของค่ายรีโบสนะครับ non-scale ราคาประมาณ แปดพัน เยนหรือประมาณ สองพัน บาทในไทยนะครับ น่ารักอยู่นะนางอ่ะ แล้วก็จะมีสองสาวนะครับ น้องแองเจลิน่ากับน้องไชนิ่งนะครับ ในสเกลหนึ่งต่อสิบของค่ายเมทอส มาในชุดว่ายน้ำบิกินี่สุดเซ็กซี่สุดน่ารักยืนอยู่บนชายหาดนะครับสองนางเลย ราคา pre ต่อนางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เยนหรือเราเราสองพัน บาทในไทยต่อนางนะครับ น่ารักอยู่นะ สเกลเล็กไปหน่อยแต่ก็โอเคครับหมอแคลนะครับ ตึงๆจากอนิเมะตอนแรกเลยนะ เปิดตัวมาด้วยท่า monster นะครับ เสียดาย figure ไม่มี monster เป็น stand อยู่ข้างหลังให้ด้วยนะครับ เป็นสเกลหนึ่งต่อเจ็ดของค่ายเอเปกราคาประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน เยนหรือเราเราห้าพัน บาทในไทยนะครับ ถ้ามี monster มาก็ดีไม่น้อยเลยนะ น่าจะเฟียวใช้ได้ครับ น้องเซอร์เทอร์นะครับใน skin Liberty ยืนอยู่โซโล่เฟียวๆนะครับ ชุดดูโคตร cool ชุดเท่มากจริงๆ จัดแน่นอนครับ เป็นงานของค่ายกูสมัยอาเซียงไฮ้ในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดราคาประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน เยนหรือ ห้าพันสามร้อย บาทในไทยนะครับ เรียกว่าจัดแน่นอนครับไม่พลาดสวยขนาดนี้ เรื่องสุดท้ายนะครับ สาวม้าของเราอูมาเบอร์ซิเมะนะครับ เริ่มด้วยน้องดูราเมนเต้ก่อนเลยนะครับ ของค่ายไซเกมในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดนะครับ มาในชุดแข่งของนาง ราคา pre เนี่ยเรียกว่าสูงถึงประมาณ สองหมื่นหกพัน เยนเลยนะครับ หรือเราเรา เจ็ดพัน บาทในไทยก็เรียกว่าสูงใช้ได้เลยนะ แต่นางเท่ครับชอบ แล้วก็น้อง Nice Nature นะครับ ในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดเรียกว่าราคาสูงพอๆกันประมาณ สองหมื่นแปดพัน เยนหรือราวๆ เจ็ดพัน บาทในไทยเช่นกันนะครับ เรียกว่าสูงมาก เป็นงานของค่ายแพทคอมพานีนะครับ มี Nice Nature แล้วก็ต้องมี Light Shower นะครับ ชื่อของจองกันมาก เป็นน้อง Light นะครับ ในชุดแข่งของนางในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดนะครับ ของค่าย Alter ค่ายงานดีงานเด็ดราคาโคตรแรงครับ ราคา pre เนี่ยประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน เยนหรือราวๆ หกพัน บาทในไทยเลยนะครับ แล้วก็จะมีน้องไลท์อีกชุดหนึ่งนะครับ มาในชุดคอสฮาโลวีนแวมไพร์นะครับ พร้อมดูดเลือดน่ารักมาก เป็นสเกลหนึ่งต่อเจ็ดของค่ายกูดสมายคอมพานีราคาเนี่ยเราๆพอๆกันนะครับ ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน เยนหรือ หกพัน บาทในไทยนะครับ น่ารักอยู่นะนางในชุดนี้ แล้วก็ตัวหลักนะครับ น้องซาโตโนะไดมอนด์นะครับ สเกลหนึ่งต่อเจ็ดของค่ายโคโตบุคิยะ มาในชุดแข่งหลักของนางนะครับ ราคา pre เนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน เยนหรือราวๆ เจ็ดพัน บาทในไทยนะครับ เรียกว่าสูงใช้ได้นะ ชุดนางน่าจะวิ่งลำบากพอสมควรนะ แล้วก็สาวคนสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ก็เป็นใครไม่ได้เป็นน้องคิตาซันแบล็คของค่ายโคโตบุคิยะในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดนะครับ หน้ายิ้มนางน่ารักน่ารัก ราคาเนี่ยประมาณ สองหมื่นสองพัน เยนหรือราวๆ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทในไทยนะครับอ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับ มีใครโดนตัวไหนเสียกันไปเท่าไหร่บ้าง ชื่นชอบตัวไหนมาบอกกันได้นะครับ ซีซั่นนี้เรียกว่าค่อนข้างน้อยอนิเมะแต่ละเรื่องไม่ค่อยปล่อย fig ออกมากันเท่าไหร่จะออกเป็นงานพวกเล็กจิปาถะอะไรแทนมากกว่า ของผมในซีซั่นนี้นอกจากสาวๆอาร์คไนท์ไม่มีโดนตัวไหนเลยนะครับ เรียกว่าเข็ดกับบางค่ายพอสมควรอย่างคาโดคาว่าน้องอัลฟาเงี้ย <laughs> ราคาแรงมากครับก็เลยไม่สู้ละกันรอค่ายอื่นทำสวยๆถูกๆออกมากว่านี้ค่อยเปย์นะครับรอน้องเดลต้าอยู่มาน้อยของเราก็ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับมาตานะครับ